หลวงพ่อเล่าเรื่องผี ตอนหวยประหลาด จากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ วัดจันทาราม ท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เรื่องของการให้หวยคนลูกมาก แกมีลูกมากจริงๆ มีลูกตั้ง 7-8 คน ความจริงผัวแกมีแต่แกตายเสีย แล้วแกก็ต้องรับภาระเลี้ยงลูก แกเป็นคนจน ไร่นาสาโทก็ไม่มี น่าเห็นใจมาก ต้องรับจ้างเขา แต่ว่าการอยู่บ้านนอกก็รู้สึกว่าเบาหน่อย เพราะว่าน้ำไม่ต้องซื้อ ผักหญ้าไม่ต้องซื้อ ปลาไม่ต้องซื้อ หาได้เอง เหลือแต่ข้าว ข้าวแกก็เกี่ยวข้าวจ้าง ลูกคนโตก็เกี่ยวข้าวจ้าง รับจ้างเขา ลูกคนเล็กๆก็เก็บข้าวตก หรือว่าข้าวตามลานที่เขาไม่ต้องการ คือว่าข้าวปลายลานเขากวาดไปติดแกลบ เด็กก็ไปกวาดแล้วก็ร่อนๆ พอได้ข้าวมาหุงสำหรับกิน มาปีหนึ่งน้ำท่วมมาก เป็นฤดูน้ำมาก บ้านของแกน้ำจะท่วมพื้นอยู่แล้ว เป็นโรงกระต๊อบเล็กๆ อยู่แบบยัดเยียดกัน วันหนึ่งแกมาหาหลวงพ่อจง บอกว่า หลวงพ่อเจ้าคะ เวลานี้ก็เดือน 10 แรมๆแล้ว ใกล้จะเดือน 11 ทุนรอนก็หมด จะเลี้ยงลูกเต้าก็ไม่มีทุน เงินที่จะซื้อข้าวก็ไม่มี สำหรับกับข้าวก็หาเอา บางอย่างเท่านั้นที่ต้องซื้อ เช่นพริกกะปิหอมกระเทียม เจ้าพริกนี่ความจริงฤดูแล้งแกปลูกของแก ผักหญ้าแกปลูก ลูกมากต้องขยัน เวลานั้นมันถึงเวลาเครียดมาก ระหว่างเดือน 10 ต่อเดือน 11 นี่ชาวนาแย่ ข้าวใหม่ยังไม่ออก ข้าวเก่าก็หมดไป แกไปขอหวยหลวงพ่อจง บอกฉันขอหวยสักคราว ขอให้หลวงพ่อให้ถูกด้วย สตางค์ฉันมีอยู่ไม่มาก หลวงพ่อจงสงสารเลยเขียนเลขให้ 3 ตัว บอกเอาไปเล่นคนเดียวนะ อย่าให้คนอื่นเขา จะได้เอาเงินเลี้ยงลูก พอแกไปแล้วเห็นจะนึกขึ้นมาได้ ตอนค่ำนึกขึ้นมาได้ว่ายายผู้หญิงคนนี้แกคงจะมีลาภไม่มาก หลวงพ่อจงก็ลงเรือพายไปเองคนเดียว ตาท่านดีมากกำลังก็ดี ไปถึงหน้าบ้านยายคนนั้นก็เรียก อีหนูเอ้ย อีหนู ยายคนนั้นแกก็ออกมา ถามว่าหวยที่หลวงพ่อให้มานะเอ็งเล่นแล้วหรือยัง ยายคนนั้นก็บอกว่าฉันไปหาหลวงพ่อกลับมาก็ยังไม่ว่าง ต้องหาอาหารเลี้ยงลูกยังไม่ได้ซื้อ เข้าใจว่าจะซื้อในวันพรุ่งนี้ หลวงพ่อจงท่านก็บอกว่าดีแล้วลูกยังไม่ซื้อนะดีแล้ว คราวนี้ลาภของเอ็งมีไม่มากนะลูกนะถ้าจะซื้อละก็อย่าซื้อเกิน5 บาทนะ ถ้าเกิน5 บาทมันเกินวาสนาบารมีละก็ไม่ถูกหรอก ต้องเล่นเพียงแค่5 บาทมันถึงจะถูก ยายคนนั้นก็รับคำแล้วก็กราบท่าน พอท่านจะกลับท่านก็สั่งว่าอย่าไปบอกใครนะเลขนี้บอกใครเขาไม่ได้ มันเป็นลาภของเอ็งคนเดียวแล้วเล่นได้เพียง5 บาทเท่านั้นอย่าซื้อเกิน5 บาทถ้าเลขออกเอ็งจะถูกโกง คือว่าลาภของเอ็งมันมีน้อยไอ้ลาภเก่าก็จะหมดไป ลาภใหม่มันจะไม่ได้ก็ช่างเถอะเราเล่นตามบุญวาสนาบารมียายคนนั้นก็รับคำท่านก็กลับ ปรากฏว่าเวลาหวยออกจริงๆยายคนนั้นก็ถูกพอดีแล้วก็เล่น5 บาทตรงตามท่านแล้วก็มารายงานให้ทราบ เอาเงินบางส่วนมาถวายให้ท่าน ท่านบอกไม่ต้องเอ็งตั้งใจมาขอหวยข้านี่ตั้งใจจะเอาเงินไปเลี้ยงลูกเอาเงินไปเลี้ยงลูกเถอะไป กว่าน้ำจะยุบข้าวใหม่จะออกมันก็อีกนานเอาไปทำทุนเข้าไว้แล้วก็อย่าพูดไปนะว่าเราถูกหวยประเดี๋ยวใครเขาจะมาแย่งเอา เรื่องนี้ก็มีเท่านี้ ต่อไปก็เป็นเรื่องหลวงพ่อจงให้หวยเด็ก คือเจ้าเด็กคนนี้เมื่อเรียนจบป.4 แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนแค่ป.4 นี่พ่อแม่ยังไม่มีธุระจะใช้ก็ปล่อยให้มาอยู่กับหลวงพ่อจงเป็นเด็กขยันมีนิสัยดีมาก จริยาเรียบร้อยใครไปใครมาก็ต้อนรับขับสู้ดีจัดอาสนะที่นั่งให้ดีเรียกว่าสนใจกับแขกผู้ไป รู้สึกว่าเป็นเด็กดีหลวงพ่อจงใช้ให้นวดทุกวัน วันหนึ่งท่านเห็นว่าเด็กคนนี้กับพ่อแม่ของเขาจะมีลาภขณะที่เด็กนวดนวดอยู่ท่านก็ถามเด็กว่าเอ็งเรียนชั้นไหน เจ้าเด็กก็ตอบว่าเรียนป.4 หลวงพ่อจงถามว่าคิดเลขออกไหมเด็กก็ตอบว่าพอคิดได้ แล้วท่านก็บอกว่าฉันซื้อซุงมานะราคาจริงๆมันเท่านี้นี่ แล้วก็ฉันชำระเงินเข้าไปแล้วเท่านี้ นี่มันเหลือเท่าไหร่ความจริงมันก็เหลือเป็นจำนวนหลักร้อย เด็กมันคิดได้ก็บอกว่าเงินเหลือเท่านี้ครับ หลวงพ่อยังเป็นหนี้เขาเท่านี้ เงินเท่านี้ก็หายากนะ พ่อน่ะไม่ได้เรียรายอะไรกับเขาเขาเรียรายกันเขาบอกบุญกัน พ่อไม่ได้บอกบุญเรี่ยรายสุดแล้วแต่ใครเขาให้เขาให้มาก็กินบ้างใช้บ้าง เหลือก็ใช้หนี้เขาไปความจริงหลวงพ่อจงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทีนี้เมื่อเด็กได้ฟังอย่างนั้นมันก็คิดว่าไอ้เจ้าเลขที่เหลือน่ะมันเป็นเลขหวยเพราะหนี้สินมันเหลือเป็นหลักร้อย พอนวดเสร็จก็กลับบ้านไปรายงานบอกพ่อแม่ พ่อแม่ก็เอาเงินไปจ้ำหวยใต้ดินเข้าให้200 บาทตามหมายเลขที่ลูกชายมาบอกก็เป็นอันว่าถูกหวย แล้วก็เอาเงินมาใช้หนี้ให้หลวงพ่อจงหลวงพ่อจงถามว่าใช้หนี้อะไร เขาก็บอกว่า เห็นหลวงพ่อบอกลูกชายว่าซื้อซุงมาแล้วก็ชำระหนี้ไปเท่านี้แล้ว ยังเป็นหนี้อยู่เท่านี้กระผมก็เอาเงินมาถวายชำระหนี้ค่าซุง ท่านก็เลยบอกว่าซุงฉันยังไม่ได้ซื้อหนี้ซุงที่วัดนี้ไม่มีหรอกยังไม่ได้ซื้อมา แล้วราคามันเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาบอกว่าวันนั้นเห็นบอกกับลูกชายเขาลูกชายเขานวด ท่านก็เลยบอกว่าท่านเป็นคนแก่นี่ก็พูดส่งไปอย่างนั้นแหละบางทีจะเผลอไปนะพูดเรื่อยเปื่อยไปคิดว่าจะซื้อซุงแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ แล้วก็ธุระที่จะใช้ซุงมันก็ยังไม่มีเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาเงินกลับไปบ้านก่อนถ้าหากว่าฉันซื้อซุงเมื่อไรถ้าสตางค์เหลือละค่อยมาให้ฉัน เป็นอันว่าวันนั้นหลวงพ่อจงตั้งใจให้หวยเด็ก ต่อมาเป็นเรื่องให้หวยคนที่สีกุกสีกุกกับวัดหน้าต่างนอกไม่ไกลกันนักห่างกันประมาณครึ่งกิโล นี่จะได้รู้กันว่าคนที่ไม่มีบุญวาสนาบารมีในการเล่นหวยนะ ถ้าไม่มีลาภสักการะจริงๆที่จะพึ่งได้มันก็ไม่ได้ เรื่องการให้หวยและการรู้หวยนี่มีนักวิพากษ์วิจารณ์กันมากสำหรับอาตมาเองเมื่อก่อนนี้ก็เป็นนักต่อต้านเหมือนกัน ไม่เชื่อเขาเมื่อสมัยที่เลขท้าย3ตัวออกมาใหม่ๆ ได้ยินข่าวว่าพระวัดนั้นให้หวยพระวัดนี้ให้หวย ก็สงสัยว่าเขาจะรู้ได้ยังไงในเมื่อเลขหวยยังไม่ออก ก็อุตส่าห์วิ่งเรือตระเวนไปทั่วทิศทั่วทางไปในที่ต่างๆว่าพระอาจารย์องค์ไหนให้หวยก็ไปขอท่าน ขอให้เขียนเลขมา บางอาจารย์ก็ถูกเพียง2ตัวบ้างบางอาจารย์ก็ถูกตัวเดียว บางอาจารย์ไม่ถูกเลย บางรายก็ให้มาเป็น2ชุด3ชุดนี่แสดงว่าไม่รู้จริง ก็เลยเอาเรื่องแน่นอนอะไรไม่ได้ ในที่สุดก็ไปพิสูจน์หลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเขียนวัดบางขุนเนน ท่านให้มา20งวดรางวัลที่1เขียน6ตัวตรงหมดทุกงวด แต่ว่ารับปากกับท่านว่าจะไม่เล่นก็ไม่เล่น เรื่องการให้หวยนี่นะบรรดาท่านผู้ฟัง พระที่ได้อตีตังสญาณหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่ากันง่ายๆก็คือทิพยจักขุญาณถ้าได้แล้วนะเขารู้หวยได้แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่าคนที่จะมาขอเขานะจะถูกหรือไม่ถูก จะมีลาภหรือไม่มีลาภในเมื่อรู้หวยได้ก็ต้องรู้ใจคนได้ รู้วาสนาบารมีของคนได้ถ้าคนที่ไม่มีลาภให้ไปตรงๆเสร็จพระมีความผิดถ้าเป็นคนที่มีลาภให้ได้ แต่ถ้ารู้ว่าเขาจะเล่นมากเกินไปก็ต้องให้แบบพลิกแพลงต้องให้คิดแล้วให้หลายๆแบบต้องให้ไปซื้อหลายๆแบบ เงินจะได้น้อยลงมา หรือถ้าหากรู้ว่าเขาจะเล่นไม่เกินกำหนดก็ให้ตรงๆได้ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านสงสัยว่าพระทำไมถึงไม่เล่นเองอย่าลืมนะว่าการรู้หวยจะต้องตัดโลภะความโลภในจิตของตนออก ถ้าตัวเองมีความโลภทะเยอทะยานอยู่รู้ไม่ได้ แบบเดียวกับคนที่เห็นทรัพย์ใต้ดินเหมือนกันถ้ายังอยากจะขุดทรัพย์ใต้ดินอยู่ก็ไม่มีทางเห็นได้ ถ้าหากว่ามีปฏิภาณในใจมีสัจจะในใจว่าเราจะไม่รบกวนทรัพย์สินของเขา มันอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นได้ตามอัธยาศัยที่ต้องการจะเห็น บางทีไม่ต้องการจะเห็นก็เห็นเลย เขาก็ชี้อวดเสียด้วยว่ามีทองเท่านั้นมีเงินเท่านี้มีเพชรมีพลอยเท่านี้นี่เป็นเรื่องของจิตบริสุทธิ์เรื่องการเห็นหวยเขาก็เห็นได้ หลักสูตรในพระพุทธศาสนามี เคยเห็นลงหนังสือพิมพ์บ้างพูดกันบ้างว่าถ้าพระรู้หวยจริงๆแล้วก็จะต้องมาเรียรายทำไม ทำไมไม่ซื้อหวยเล่นเสียเองจะได้สร้างวัดให้มันสวย นี่ก็ว่ากันประเภทคนไม่มีความรู้ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาจริง ถ้าจะรู้ก็รู้ตามตำราว่าดะไปอย่างนั้นศีลห้าก็ไม่ครบสรณคมก็ไม่ครบคนประเภทนี้รู้จริงไม่ได้ คนจะรู้จริงได้ต้องเป็นคนที่มีศีลห้าครบมีสรณคมครบถ้วน แล้วก็มีนิวรณ์ห้าระงับได้ตามอัธยาศัยสามารถสร้างทิพยจักขุญาณให้ปรากฏแต่ว่าการจะทำแบบนี้ได้จิตโลภะโทสะโมหะมันต้องบาง ถ้ายังหนาอยู่ไม่มีทางถ้ากิเลสยังท่วมตัวอยู่ เลยหัวไปนิดๆไม่มีทาง เพราะกิเลสมันทับลูกตาบังลูกตาเสีย เหมือนกับคนเราเอาตัวจมลงไปในดินเลยศีรษะแล้วก็กลบเสียด้วย จะมองเห็นคนบนดินบนภาคพื้นดินได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าของเล็กๆแล้วยิ่งไม่เห็นใหญ่ ข้อนี้มีอุปมาฉันใดคนเราถ้ามีกิเลสเลยศีรษะมันทับถมลงมาหมดเหมือนกับดินที่มาทับคนหนาทึบไปหมดจะมองเห็นหวยได้ยังไง ทีนี้คนที่จะเห็นหวยได้ก็ต้องเป็นคนดีกิเลสบางจิตสะอาดไม่มีความโลภไม่คิดว่าจะทำลายทรัพย์สินของเขา นี่ว่ากันถึงคนที่รู้จริงนะแล้วก็รู้ด้วยว่าตัวเราจะซื้อหรือไม่ซื้อ ควรจะเล่นหรือไม่เล่นถ้าคิดว่าจะเล่นเจ๊งเพราะความโลภมันเกิด ต่อไปรู้เหมือนกันรู้ใหม่คราวนี้รู้ชัดกว่าเก่าแต่กินหมดไม่ตรงตามความเป็นจริงนี่เล่าสู่กันฟัง ทีนี้มาว่ากันถึงคนเล่นหวยสีกุก ตาคนนี้แกชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วอาตมาเคยเห็นหน้าแกเคยคุยกันแต่เวลานี้นึกชื่อไม่ออก วันหนึ่งแกไปหาหลวงพ่อจงอาตมานั่งอยู่ที่นั่นด้วย ไปถึงก็ไปกราบกราบบอกขอหวยสัก3 ตัว บอกตรงๆเวลานั้นเป็นเดือนเมษาคือเดือน5แกบอกว่าเดือน6คือเดือนพฤษภาจะบวชลูกชาย แล้วตั้งใจจะซื้อหวยเลขที่หลวงพ่อจงให้ไปสัก200 บาท บอกราคาเสร็จบอกว่าจะเอาเงินบวชลูกชาย หลวงพ่อจงบอกให้ก็ไม่เล่นแกบอกว่าเล่นขอรับ ท่านก็บอกว่าเอาเถอะนาถึงให้ไปก็ไม่ซื้อหรอกหวยของฉันนะแกไม่ซื้อ แกยังไม่มีลาภแกก็เลยบอกว่าขอให้หลวงพ่อให้กันแล้วกันผมต้องซื้อแน่ท่านก็ยืนยันว่าตาคนนี้ไม่ซื้อในที่สุดอาตมาก็ยกมือขึ้นพนมกราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อให้เขาไปเถอะขอรับเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของเขาเพราะตั้งใจจะไปทำบุญ ท่านก็มองหน้าอาตมาแล้วบอกให้ได้แต่ไม่ซื้อ เพราะคนผู้นี้ยังไม่มีลาภเขาก็เลยถามว่าเลขอะไร หลวงพ่อจงท่านก็เลยบอกเขียนให้ก็ได้ ท่านก็เขียนมาให้3 ตัวแล้วบอกว่าไม่ต้องกลับนะ หวยรางวัลที่1คราวนี้ออกตามนี้ ตาคนนั้นได้แล้วก็ใส่กระเป๋าไป อาตมาก็ขอลอกเขาไว้ อยากจะรู้ว่าหวยจะออกจริงตามนั้นไหม เมื่อเวลาหวยออกจริงๆตรงเป๋งไม่ต้องกลับ แล้วไปฟังข่าวว่าตาคนนั้นแกรวยเท่าไร มีเรือยนต์อยู่ลำหนึ่งชาวบ้านเขาซื้อให้ก็วิ่งไปหน้าวัดศรีกุกพอไปถึงวัดก็ไปถามพระประหลัดเที่ยงถามว่ารู้จักโยมคนนั้นไหมท่านก็บอกว่ารู้จัก ถามว่าบ้านนั้นเขารวยหวยเท่าไหร่รู้ไหม โดยมากคนที่ถูกลอตเตอรี่ใต้ดินมักจะมีข่าวไม่ยาก ประเดี๋ยวเดียวเขาก็กระจายไปทั่วทุกทิศเพราะเสมียนผู้จ่ายเขาเป็นคนโฆษณา เพราะเขาจะได้ขายได้คล่องๆ พระประหลัดเที่ยงก็บอกว่าถูกหวยที่ไหนล่ะ จะยิงตัวตายถึงกับต้องห้ามกันอาตมาก็ถามว่าทำไมล่ะ ก็ปรากฏตามเรื่องท่านบอกว่าแกไปขอหวยหลวงพ่อจงมาได้เลขมา3ตัว หลวงพ่อจงบอกว่าเล่นไม่ต้องกลับแต่ว่าที่ไหนได้เมื่อเวลาหวยออกเข้าจริงๆ เสมียนเขามาจดแกไม่ได้ซื้อหวยของหลวงพ่อจงลืมเลขไปเล่นหวยอาจารย์อื่นจนเพลินไปหมดไปหลายร้อยบาทแกเขียนไว้แล้ว เลขของหลวงพ่อจงจะซื้อ200 บาทแต่ลืมหยิบออกมาพอหวยออกปรากฏว่าแกไม่ถูก ไปเห็นเลขของหลวงพ่อจงทิ้งไว้ในกระเป๋าไม่ได้ซื้อไปกับเสมียนผู้จดก็เสียใจวิ่งเข้าห้องคว้าปืนจะยิงตัวเอง ชาวบ้านต้องห้ามกันถึงเอาปืนไปเก็บไว้เวลานี้ต้องมีคนคุมไม่กล้าห่างแกเกรงว่าจะทำลายชีวิตตัวเอง นี่แหละท่านผู้ฟังไอ้เรื่องหวยเรื่องลาภนะมันเป็นอย่างนี้นี่นากฎของความเป็นจริงมันมีคนที่ไม่มีลาภมันก็ไม่เล่นหรอก ของดีไม่เอาเขาไม่ชอบแต่คนที่มีลาภจริงๆถึงแม้จะไปพบอุจจาระเข้าก็ยังคิดเป็นเลขหวยได้ นี่จะพูดให้ฟังเมื่อปีพ.ศ. 2497 หรือ 98 นี้ อาตมาไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วดูเหมือนว่าจะเป็นตำบลโรงเข้มีเจ้าเด็กหนุ่มๆ2 คนเข้ามาหาและก็มาขอหวย ถามว่าหลวงพ่อขอรับมีหวยไหมผมขอสัก3 ตัวหรือ2 ตัวก็เอา อาตมาก็บอกไปว่าฉันไม่รู้หรอกเรื่องหวยนี่นะ เรื่องหวยนี่ฉันไม่พยายามรู้จริงๆเพราะถ้ารู้แล้วมันยุ่งเวลานี้ไม่รู้เมื่อก่อนนี้เคยรู้เหมือนกันแต่ว่ารู้แล้วไอ้คนเล่นมันเสียสัจจะก็เลยไม่กล้ารู้ต่อไป แล้วอีกประการหนึ่งถ้ารู้หวยเข้าแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนหาความสุขไม่ได้ คนไปคนมาไม่มีเวลาดึกดึกดื่นดื่นก็มาหาพระ ฉันร่างกายไม่ดีก็เลยเลิกรู้เสียไม่รู้เสียแล้วมันก็สบายใจ ในเมื่อแกผิดหวังแกก็ทำหน้าเสียถามว่าผมจะทำยังไง นึกว่าจะได้ลาภจากหลวงพ่อก็เลยบอกแกว่าทางราชบุรีนะวัดจุฬาเขาให้หวยเป็นปกติ ใครอยากจะรวยก็ไปขอท่านก็แล้วกัน เลขตัวท้ายนะท่านให้ตรงทุกทีนะตัวที่อยู่ท้ายสุดแต่ตัวอื่นไม่แน่นักว่าจะตรงถ้าหากว่าเธอเล่นตัวเดียวล่ะได้ทุกงวดถ้าเป็นคนฉลาดเจ้าเด็ก2 คนก็ลาไป หวังจะไปวัดจุฬาแต่ว่าเดินออกจากบ้านไปไม่นานนักไม่ถึงกิโล เจ้าคนหนึ่งไปเห็นอุจจาระซึ่งชาวบ้านเขามาถ่ายใหม่ๆ แล้วก็มีไม้ชำระอยู่3 อัน เขาก็ยืนมองกองอุจจาระกับไม้ชำระ เจ้าเพื่อนเดินเลยไปแล้ว เห็นเจ้าเพื่อนคนนี้ยังไม่ไป ก็เดินย้อนกลับมาถามว่า เฮ้ย ทำไมไม่ไปเล่า เพื่อนก็เลยเรียกเข้ามา บอกว่านี่ไงข้าเจอหวยเข้าแล้ว เจ้าเพื่อนก็เดินเข้ามาถามว่าอะไร ก็ชี้ดูกองอุจจาระกับไม้3 อัน เฮ้ย นี่แหละหวย เพื่อนก็ว่า ไอ้บ้า นั่นมันขี้นี่วา ขี้คนเขาขี้ไปใหม่ๆ เห็นเป็นหวยไปได้ ไอ้เจ้านั่นก็ยังบอก เฮ้ย นี่แหละหวยละ ข้าได้แล้วละ ข้าไม่ไปแล้วโว้ย วัดจุฬา ข้าจะเอา13ไปเล่น 13หรือ31แล้วคนขี้นี่ก้นมันอยู่ข้างล่าง ไอ้2ตัวนี่มันต้องออกข้างล่าง เขาว่าอย่างนั้น ไอ้เจ้าเพื่อนก็ด่าเอา บอกเอ นี่มันบ้ามากไปเสียแล้วโว้ย ขี้แท้ๆเห็นเป็นหวยไปได้ เจ้านั่นก็บอกว่าช่างข้าเถอะ เอ็งจะหาว่าข้าบ้าข้าบอ ยังไงข้าก็ไม่ว่าละ ข้าได้แล้วข้าไม่ไปละ เอ็งอยากจะไปวัดจุฬาเอ็งก็ไปคนเดียว ข้าไม่ไปละ ข้าจะเอา1331นี่ไปเล่น เป็นอันว่าเจ้านั่นไม่ไปจริงๆ แต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งไป ไม่เชื่อไปถึงวัดจุฬาท่านก็ให้มา3ตัว แล้วพอดีมีเลข3ให้อยู่ข้างหลัง แต่เลขข้างหน้า2ตัวไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรไม่ตรงกับหวย เขาได้มาก็เอามาให้อาตมาดู ว่าหลวงพ่อวัดจุฬาให้แบบนี้ ก็เลยชี้เขาดูว่าไอ้เลขตัวห้อยท้ายสุดน่ะเคยออก วัดจุฬาเคยให้ทุกงวดทุกที อีก2ตัวข้างหน้านี้ท่านไม่มีเจตนาจะให้ โดยมากมักจะเขียนผิดๆเข้าไว้ แต่ว่าเลข3ตัวนี้อยู่หลังแน่ท่านเขียนไว้ห้อยท้าย ตัวต่อไปจะเป็นเลขอะไรแกไม่รู้ ตัวกลางกับตัวหน้า ก็พอดีเจ้าคนนั้นมาเพื่อนเขาก็บอกว่า ไอ้นี่มันไม่ได้ไปกับผมหรอกครับ มันไปเห็นก้อนขี้มีไม้3อัน มันหาว่าเป็นหวย ก็เลยถามเจ้าคนมาทีหลังว่า เอ็งเห็นก้อนอุจจาระนะ ไอ้ก้อนขี้นะเอ็งคิดว่ามันเป็นเลขอะไร มันก็ตอบว่าผมเห็นก้อนเดียวครับ ก็เลยคิดว่าเป็นเลข1แล้วไม้3อันคิดว่าเป็นเลข3ก็เลยบอกเขาไปว่าดีแล้วเลข3คงจะมีแน่ เพราะวัดจุฬาให้มาเลข3อยู่ท้าย เอ็งก็เอาเลข1ของเอ็งวางไว้ข้างหน้ากันแล้วกัน เล่นแค่2ตัวอย่าเล่นมาก ถ้าเล่นมากมันจะเกิน ถ้าเล่นน้อยมันจะกิน หรือไม่กินก็ไม่รู้ แต่เลข3คงจะมีแน่ เพราะท่านวัดจุฬาท่านให้ไม่เคยผิดตัวท้าย ความจริงท่านรู้ทุกตัว เป็นอันว่างวดนั้นเจ้านั่นเล่น13เล่นไป200 บาท แล้วเจ้าเพื่อนนั้นไม่ยอมเล่น3นะ มีแต่เล่นตามเลขของวัดจุฬา เมื่อเวลาลอตเตอรี่ออกจริงๆเลขท้ายรางวัลที่1 2ตัว เลขท้ายมี13เป็นอันว่าหลวงพ่อขี้หรือหลวงพ่ออุจจาระให้หวยแม่น สำหรับท่านวัดจุฬาท่านก็ให้แม่นเหมือนกันแต่ว่าท่านให้ตัวเดียวประวัติของท่านวัดจุฬานี่เคยล้มเจ้ามือมาแล้วเพราะท่านให้แบบนี้แหละให้แบบผิดๆเรื่อยมาใครไปขอท่านก็ให้ส่งเดช แต่ว่าตัวท้ายห้อยถูกเสมอมีคราวหนึ่งท่านมาเป็นอุปัชฌาย์บวชพระที่ดำเนินสะดวกเห็นจะเป็นวัดโชติยาราม เวลาท่านออกจากโบสถ์มีเจ้ามือไปหาท่านยกมือไหว้บอกว่าหลวงพ่อขอรับ หลวงพ่ออย่าให้หวยเลยครับ ผมจะแย่เสียแล้ว ลูกศิษย์หลวงพ่อเล่นหวยถูกผมเกือบจะจ่ายไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ความจริงไม่มีใครถูกท่านก็เอามือป้องหน้า เรียกชื่อว่าเจ้านั่นใช่ไหมไม่ได้ออกชื่อนะเพราะเวลานี้เขายังมีชีวิตอยู่เป็นคนใหญ่โต เรียกว่าเป็นคนกว้างขวางมีลูกน้องมากฐานะดีถามว่าเจ้านี่ใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ หลวงพ่อก็บอกถ้าอย่างนั้นล่ะก็พรรษานี้ข้าขอ2 ครั้งนะแล้วเอ็งอย่าไปว่าข้านะข้าต้องขอ2 ครั้ง ในเมื่อเอ็งมาเยาะเย้ยข้าอย่างนี้นี่ไม่เป็นไรต่อแต่นี้ไปในพรรษานี้แหละตั้งแต่วันเข้าพรรษาถึงออกพรรษาขอ2 ครั้งตั้งท่าไว้ให้ดีนะ เขาก็ยิ้มเพราะไม่เคยถูกคนไปขอหวยจากท่านไม่เคยถูกเลย พอกลับไปวันเข้าพรรษาท่านก็เอากระดานแผ่นใหญ่ทาสีดำ แล้วเขียนเลขตัวเบ้อเร่อเชียว ยาวขนาดสักศอก3 ตัวเอาไว้ที่ศาลาการเปรียญห้อยเอาไว้ เวลาใครเข้าไปขอหวยท่านก็บอกเขา งวดนี้ฉันไม่รู้หรอกฉันให้ใครไม่ได้ แกไปขอกับศาลาการเปรียญเขาก็แล้วกัน ถ้าเขาให้ไม่ได้ก็อย่าเอา ถ้าเขาให้ได้ก็ถูกตรงไม่ต้องกลับถ้าเขาให้ไม่ได้ก็เป็นกรรมของแก คนทุกคนก็เฮกันไปที่ศาลาการเปรียญเพราะทราบข่าวอยู่แล้วว่าหลวงพ่อจะจัดการกับเจ้ามือสัก2 งวด เขาก็คิดว่ายังไงไอ้2 งวดนี่ต้องเอาทุนคืนให้ได้ ทุกคนไปท่านก็บอกแบบนั้น งวดนั้นเจ้ามือจ่ายเท่าไรไม่รู้ขอลดลงมาจ่ายแค่บาทละ16 บาท ในที่สุดระหว่างเจ้ามือกับคนเล่นเสมียนกับคนเล่นตีกันหลายวาระ เพราะเวลากินกินเขาเต็ม เวลาถูกจะมาขอลดจากบาทละ600ขอลดเป็น16 บาทล่อเสีย500กว่าตีกันหลายรอบ นี่ไอเรื่องพระที่ท่านรู้จริงๆนะ มีแล้วกลางกลางพรรษาท่านเล่าแบบนั้นเขาอีกครั้งเจ้ามือไปขอร้องท่านท่านบอกไม่ได้หรอกฉันบอกแล้วนี่ฉันขอ2 งวดยังไงยังไงฉันก็ต้องบอกให้เขาถูกกันให้ได้2 งวด ถ้าแกเกรงว่าเขาจะถูกแกก็เลิกเป็นเจ้ามือไป นี่พระที่ท่านรู้จริงๆนะมีแต่ว่าท่านเคยวินิจฉัยว่าพระรู้ไม่ได้นี่ก็สงสัยเหมือนกัน คงจะไม่ได้ศึกษาวิชาหลักสูตรของพระพุทธศาสนาครบถ้วน ท่านที่ทรงวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณ พวกนี้รู้ได้จริงๆแต่ว่าถ้าเรารู้กันแต่ตำราละก็เจ๋งละ เก่งพระพุทธศาสนาเพียงแต่ตำราอย่างเดียวเปิดหนังสือเล่มโน้นเปิดหนังสือเล่มนี้ เวลาจะคุยหลักก็อ้างหนังสือกันเป็นสำคัญ แล้วมันจะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ยังไง เรารู้เรื่องของต่างประเทศทุกประเทศแต่ไม่เคยไปประเทศนั้นเลย แล้วเราจะรู้ความเป็นจริงได้ยังไง นี่สินะลองวินิจฉัยกันดูก็แล้วกันเอาเรื่องนี้ก็ผ่านไป